สวัสดีค่ะก็กลับมาเจอกันอีกครั้งนึงเลยนะคะในช่อง Archita Station ค่ะ Happy Birthday to me เย้ก็วันนี้นะคะก็เป็นวันเกิดของชิเลยค่ะชิก็เลยคิดว่าอยากจะมาทำ vlog ให้เพื่อนๆดูกันเลยนะคะวันเกิดของชิปีนี้เนี่ยชิทำอะไรบ้างนะคะเพื่อเก็บไว้เป็นความทรงจำของตัวเองที่ดีๆเนาะก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะไปกันเลย เมื่อเช้าทำไลฟ์แต่งหน้ามาด้วยนะคะก็จริงๆแล้วเสื้อข้างในมันเป็นเกาะอกแต่ว่าเดี๋ยวชิใส่เสื้อคลุมทับมาค่ะ ตอนนี้นะคะชิก็ถึงวัดแล้วเรียบร้อยนะคะซึ่งวัดที่ชิมาก็คือวัดใหม่ช่องลมนะคะจะเป็นวัดที่อยู่แถวๆมหาลัยชิเลยค่ะ
สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขี
ชิก็อยู่บนรถแล้วเรียบร้อยนะคะซึ่งกำลังจะไปงานวันเกิดนะคะที่ 3NV อยู่ที่พระราม 4 นะคะถ้าเกิดว่าใครดู vlog ในอาชิตาไลฟ์สไตล์เนี่ยอาจจะคุ้นกันอยู่กับร้านนี้นะคะเพราะว่าชีไปกินข้าวกับ 4U2 เมื่ออาทิตย์ที่แล้วแล้วนะคะก็ตอนนี้อยู่ดีๆก็ฝนตกนะ มาถึงแล้วนะคะสำหรับร้าน 3NV ที่ชีมาทานข้าวกับเพื่อนวันนี้นะคะตามเลยค่ะ เพื่อนกำลังถ่ายรูปเล่นกันอยู่
สุขสันต์วันเกิด
มีอะไรบ้าง
วาดรูปมาให้
ขอบคุณมากเลยนะคะ
นี่เอาไปเลยเอาไปเลย
อ๋อน้องแอร์วงในค่ะ น่ารักขอบคุณนะ พิมพ์วันนี้เรามีประกวดอะไรกันบ้าง
ประกวดอะไรนะแต่งกาย การแต่งหน้าแล้วก็แต่งกายค่ะเป็นธีม colorful ค่ะ
ดูผู้เข้าแข่งขันคนแรกก่อนเลยค่ะ
นี่ดูคนนี้คนนี้สู้มาก
โอ้โหสี
มึงนะ
สำเพ็งมากตามองบนนิดนึง ก็เมื่อกี้นะมีพี่เขาบอกว่ามีเค้กกับดอกไม้มาส่งให้นะคะเนี่ยเค้กมันน่ากินมาก เดี๋ยวจะเอากลับไปฝากป๊าป๊ามามาด้วยน่ารักไหม
โอเค
มีดอกไม้ด้วยนะ นี่ น่ารักอ่ะอันนี้คือดอกอะไรดอกทิวลิปป่ะ ได้หมดถ้าสดชื่น ถ่ายรูปเล่นก่อนนะ มาแล้วค่ะอันนี้นะคะเป็นสเต็กแซลมอนค่ะ มีใครเบอร์ 1เบอร์ 2เบอร์ 3มารายงาน
เบอร์ตองค่ะ เบอร์ตองค่ะดอกเยอะสีก็เยอะด้วยค่ะ
ตัวเต็งค่ะ
ต้องโชว์รองเท้า อยู่ที่เซ็นทรัลเวิลด์ ของแพงนะเว้ย
เงินอย่างเดียวไม่ได้นะคะไม่มีสมองด้วย ถ้าได้จะเอาไปทำอะไร
ไม่พี่พูดให้ตัวเองไม่บริจาคเพราะว่าไม่เป็นคนมีน้ำใจให้ใคร
ตอนแรกได้แล้วล่ะเขาพูดอย่างเงี้ยไม่ได้เลย
ยืนให้ดูหน่อยเป็นยังไง
ไว้สีดำ
ได้ได้ดอกอีดอก
แม่คนขาว
ขาวอ่ะ
เป็นซีทรูนะคะเป็นลายดอก
เดี๋ยวกูขอซูมลงทางนิดนึง
มีความขนมีความดอกเอ้ยไม่ใช่ดอกสิอันนี้ดอก
โอเค มึงกูสีดำป่ะ
เฮ้ย
ตอแหลตอแหลไม่แล้ว
นี่กันก่อนให้
อ่ะอวยพรค่ะ
เค้กน่ารักมากๆ
ไม่ได้นะมึงส่งรูปเค้กให้กูด้วยได้ปะ
สีมันมุ้งมิ้งมาก
มันแบบมาก
ค่ะชิก็ออกมาจากร้านแล้วเรียบร้อยนะคะจะบอกว่าฝนตกหนักมากเนอะแล้วก็น้ำท่วมด้วยเมื่อกี้แบบลุยฝนมาตรงสยามนะคะ ซึ่งเดี๋ยวชีจะต้องไปเอาของที่พารากอนนะคะ แล้วก็รีบกลับบ้านเพื่อไปกินข้าวกันที่บ้านตอนเย็นนะคะ ฝนตก ตกอะไรวันนี้ ดอกไม้อยู่นี่นะน่ารักมากเลย ตอนนี้นะคะเราก็ถึงพารากอนแล้วเรียบร้อยนะคะ ซึ่งนี่ดู สร้อยมีความใหม่นะคะ เผลอมากเลยพอดีว่ารุ่นพี่เพิ่งให้ ของขวัญมาในวันนี้นี่เป็นสร้อยดิออน่ารักมากเลยชอบมากเลยนะคะบ้านแล้วนะคะ เย้และนี่ก็คือลูกโป่งที่ชีซื้อให้ตัวเองนะคะ เป็นจำนวนเท่าอายุตัวเองนะ มันน่ารักมาก มันน่ารักมาก ชอบ มุมบนน่ารักมากเลยอ่ะ ชอบจังเลย นึกว่าถ่ายรูปไม่มีใครให้ก็ ซื้อเอง ทุกคนค่ะ งานนี้มีพังแน่เลยค่ะ มีเค้ก1ชิ้น 2 ชิ้น 3 ชิ้น และที่ถ่ายไปในกลางคลิปอีก1ชิ้นนะคะ ที่สำคัญใส่เสื้อกามีนด้วย มันน่ารักตรงนี้ ฮัลโหล ถึงแล้วนะคะวันนี้ที่จะมาทานข้าวกับครอบครัวนะคะ ก็ใส่รองเท้าเนี่ย ลูกโป่งมันเข้าไปอยู่ในรองเท้าได้ยังไงก็ไม่รู้ แล้วฝนก็ตกชีก็เลย ออกมาอย่างนี้ก่อนเลยแล้วกันนะ ลูกโป่งเมื่อตอนกลางวันนะคะ ที่เราไปเก็บมาจากร้านทรีเอนตี้นะ ป่าไม้อยู่ฝั่งนู้นค่ะโอ้ใหญ่มากเลยอะตามมาค่ะ อันนี้นะคะเป็นยำวุ้นเส้นกุ้ง ของโปรดชิเลยเผอิญว่ามีเพื่อนมาเซอร์ไพรส์นะคะเป็นลูกโป่งสีเหลืองอย่างนี้เลยชิก็เลยถ่าย vlog เก็บบรรยากาศให้ดูกันนะคะนี่นะคะก็เป็นบรรยากาศของห้องทำงานของชีนะคะที่ชีจะแพ็คของทุกวันเลยก็เลยเอาลูกโป่งมาไว้ในนี้นะจะได้สดชื่นสดชื่นค่ะ เอาละค่ะทุกคนแล้วก็จบกันไปแล้วนะสำหรับ vlog วันเกิดของชีในปี 2017 นะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยชีจะมีไปปาร์ตี้ต่อนะคะแต่ว่าคงไม่ได้ถ่ายให้ดูแล้วนะถ้าเกิดว่าถ่ายปุ๊บเนี่ยกล้องอาจจะหายได้นะคะก็หวังว่าเพื่อนๆเนี่ยจะสนุกสนานกับการทำ vlog ของชีนะคะก็ส่วนมาก vlog ของชีเนี่ยจะลงในช่องอาชิตาไลฟ์สไตล์นะก็สามารถไปติดตามกันได้เลยค่ะวันนี้เนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย <laughs>